ทีนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูในเรื่องของโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ต้องบอกว่ากระทรวงการคลังนะคะเขารายงานความคืบหน้าค่ะ โครงการลงทะเบียนนะคะเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 นะคะ ซึ่งวันที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ก็มีผู้ที่ผ่านการพิจารณาคุณสมบัตินะคะในรอบของการอุทธรณ์ค่ะเพิ่มขึ้นอีกจำนวนอยู่ที่ 26,696 รายด้วยกันนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าตามที่รัฐบาลนะคะได้เปิดให้ผู้ที่มีรายได้น้อยนะคะลงทะเบียนเพื่อรับสวัสดิการแห่งรัฐประจำปี 2565 นะคะ ซึ่งได้ประกาศผลในรอบแรกไปตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยรอบแรกนะคะมีผู้ที่ผ่านเกณฑ์ทั้งสิ้นเนี่ยอยู่ที่ 14,596,820 รายค่ะ และมีการยืนยันตัวตนสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เริ่มใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐได้ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ ซึ่งนะคะในจำนวนหนึ่งนะคะที่เป็นกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์ ซึ่งทางกระทรวงการคลังก็เปิดให้มีการอุทธรณ์ผลการพิจารณา โดยพบว่ามีผู้ที่ยื่นอุทธรณ์ทั้งสิ้นนะคะอยู่ที่ 1,266,680 ราย ซึ่งขณะนี้ได้มีการพิจารณาและก็ประกาศผลการอุทธรณ์มาเป็นระยะนะคะ ซึ่งก็จะมีเงื่อนไขหลักเกณฑ์ วันเริ่มใช้สิทธิ์นะคะ และก็การใช้สิทธิ์ย้อนหลัง โดยผู้อุทธรณ์สามารถที่จะตรวจสอบข้อมูลด้วยตนเองดังนี้นะคะ นั่นก็คือตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติด้วยตัวเองนะคะ ผ่านเว็บไซต์ www นะคะ welfare.mof.go.th ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 23 นาฬิกาของทุกวันนั่นเองนะคะ แล้วก็สามารถที่จะตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง 7 หน่วยงาน นั่นก็คือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือว่าธกส ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย สำนักงานคลังจังหวัดทั้ง 76 จังหวัด แล้วก็ที่ว่าการอำเภอนั่นเองค่ะ
ค่ะถ้าเกิดว่าตรวจสอบแล้วนะคะพบว่าผู้ที่ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติในรอบของการอุทธรณ์นะคะก็ให้ดำเนินการต่อไปนี้นะคะก็คือดำเนินการยืนยันตัวตนค่ะโดยจะต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะคะไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่ธนาคารนะคะธนาคารกรุงไทยจะให้บริการยืนยันตัวตนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะโดยยังไม่มีกำหนดวันสิ้นสุดการให้บริการนะคะส่วนธนาคารออมสินและก็ธนาคารธกส.จะให้บริการยืนยันตัวตนนะคะไปจนถึงวันที่ 27 สิงหาคม 2566 ค่ะสำหรับการยืนยันตัวตนในช่วงวันหยุดเสาร์และอาทิตย์นะคะรวมไปถึงวันหยุดนักขัตฤกษ์จะให้ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของแต่ละธนาคารค่ะโดยเมื่อยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะตรวจสอบสถานะการยืนยันตัวตนของตนเองผ่านทางเว็บไซต์ได้นะคะหรือจะติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ที่หน่วยรับลงทะเบียนทั้ง 7 หน่วยค่ะ
ค่ะซึ่งที่สำคัญนะคะผู้ลงทะเบียนที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณา คุณสมบัติดำเนินการนะคะผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขประจำตัวประชาชนเพื่อที่จะรับสิทธิ์นะคะสวัสดิการโดยสามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์กับธนาคารใดก็ได้นะคะโดยผู้ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติในรอบนี้ที่ดำเนินการยืนยันตัวตนภายในวันที่ 26 มิถุนายน 2566 แล้วก็ตรวจสอบพบว่าผ่านการยืนยันตัวตนหรือว่า eKYC นะคะสามารถที่จะใช้สิทธิสวัสดิการผ่านบัตรประจำตัวประชาชนได้ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2566 ซึ่งก็จะได้รับวงเงินนะคะสิทธิสวัสดิการย้อนหลังตั้งแต่เดือนเมษายน 2566 เฉพาะวงเงินนะคะในส่วนของการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจากร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น แล้วก็ร้านอื่นๆตามที่กระทรวงพาณิชย์ได้กำหนดจำนวน 300 บาทต่อคนต่อเดือนเท่านั้นนะคะกรณีมีวงเงินคงเหลือจะไม่มีการสะสมในเดือนถัดไปค่ะ
ค่ะทีนี้ในกรณีของผู้ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติที่ไม่ผ่านดำเนินการการยืนยันตัวตนได้ด้วยตนเองนะคะก็จะมีในส่วนของผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าผู้ที่สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางมายืนยันตัวตนได้ด้วยตนเองก็สามารถที่จะมอบอำนาจให้กับบุคคลอื่นนะคะมายืนยันตัวตนแทนได้ แต่หากผู้ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติยืนยันตัวตนหลังวันที่ 26 มิถุนายน 2566 จะสามารถใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐตามที่กระทรวงการคลังขออภัยค่ะตามที่กระทรวงการคลังกำหนดนะคะโดยสามารถตรวจสอบรายชื่อวันที่ยืนยันตัวตนนะคะวันที่เริ่มใช้สิทธิ์ได้นะคะโดยสามารถตรวจสอบแล้วก็ตรวจสอบย้อนหลังได้ด้วยเช่นกันนะคะที่เว็บไซต์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ .mof.go.th ค่ะหรือว่าจะไปที่ เว็บไซต์นะคะ welfare.mof.go.th ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะก็ไปตรวจสอบข้อมูลกันได้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็ถ้าหากว่าใช้ได้แล้วนะคะก็จะมีการโอนเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์นะคะก็ให้ไปผูกบัญชีกับ ทางบัตรประจำตัวประชาชนนะคะคุณผู้ชมก็จะได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐก็คือ300 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ
ค่ะ